เดี๋ยวก๊อตนะที่เดี๋ยวก๊อตนะ เขาอยู่ขวานะ
ปัดก่อนด้วยนะ
นี่ครับเนี่ยเราไปเล่นบ้านเขาเหรอครับเนี่ย
ตายยากหน่อยนะเพื่อนตายยากกันหน่อยตายยากกันหน่อย พัดอุ้มมาระวัง
กระสุนชีวิตนี้ฝากไว้ที่กระสุนแล้วแหละของล่ะกับวินอ่ะ ชีวิตนี้ฝากที่กระสุนวินแล้วแหละชีวิตเนี้ย
อาแทงแชมป์ต่อยไหม
กระสุนกับวินแหละที่แบบว่าตัวพลิกเกมอ่ะถูกไหม
อะไร
กระสุนกับวินแหละตัวพลิกเกม
ก๊อตเยอะไปเนี่ย
ที่แบบว่า แต่ช่วยเหลือชีวิตผู้คนได้
เราเล่นก่อนนะเราเล่นก่อนนะ
มา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปบอกลุงอย่าเหม่อดิ
2 1
ชนชนชนไปขอไปขอ
เรียบร้อยเฮียกุลมือ เอา
เพื่อนด้วย
แต่
เออแน่นอนเนี่ย ไอ้เหี้ย มอง เขาชุบอยู่นะเขาชุบอยู่นะ
เขาชุบอยู่เขาชุบอยู่ไหมเอาหน่อย
ตายตาย
มันจะได้เล่นเลย ข้างบนนะข้างบนข้างบนไปช่วยข้างบนหน่อยไปช่วยข้างบนหน่อย
ค่อยๆนัวอย่านัวค่อยๆค่อยๆสื่อสารหน่อยเฮ้ยจับไม้หน่อยจับไม้หน่อยจับไม้หน่อย
เสียของเยอะเสียของเยอะอย่านัวเยอะ
แทรกนะ
ถูกไม่ต้องแทรกดิ
เราตายเยอะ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 ตรงนี้ ช่วยหน่อยดิ
ก่อนดิเพื่อนก่อนดิเพื่อน
มันไม่ได้
คมหน่อยชุบอยู่นะชุบเพื่อนด้วย พี่ติดพิษอยู่นะ
เฮ้ยชุบเยอะๆชุบเยอะๆดิ เพื่อนนอนตายเนี่ย
เราตายหมดเลย
ผมเล่นไม้นะนี่มาชุบ ได้
ชุบวินยัง ได้พี่ได้
อ่ะ
ชุบเซต้ายัง
เดี๋ยวมาเล่นเอามาเล่นเอา
ชุบพี่ทุงอยู่นะชุบพี่ทุงอยู่
เซต้าอยู่
ปิดด้วยปิด
เป็นไม้ตรงนี้
ปิดตัวชุบด้วยบนท่อ
ต่อชุบเพื่อนมา
กันหน่อยก่อนกดกันหน่อย
ชุบเนี่ยตรงกลางเนี่ย
แล้วยังหมดแล้วปะ
ข้างบนนะข้างบนข้างบนคนนึง ที่เหลือแบ่งของเลยที่เหลือแบ่งของเลยที่เหลือแบ่งของเลยแบ่งของเพื่อนชุบเพื่อนมาชุบแบ่งของเลย
เราคงไหม
เฮ้ยพวกเราตายคนนึงข้างบน
เอาเพื่อนมาช่วย
ประเด็นนะครับขอประเด็นนะครับ
เฮ้ยผิดคนวิน พวกมันตายวงแทนนั่นแหละ
ขอบ้างสองตัวที่สอง
ไม่ขยับ
ใครมีเกาะแบ่งไหม
เล่นเสร็จแล้วขยับไปก็ได้ ไม่ต้องนั่งแล้ว
คิวได้ยังพี่คิวได้ยัง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
พอแล้วบอกนะพอแล้วบอกนะ
มีใครเอาเพนเพิ่มไหมมีใครเอาเพนเพิ่มไหม
มีคนตายอยู่มีคนตาย
มาพี่ทิศ72เอ้ย772
772
พี่ผมไม่ได้เล่นเลย
ขอของเลย
เอาอะไรนะ
เพน4เกาะ3 414 ของก็ได้
ปะมีใครมีเกาะเหลือบ้างปะ
เลขอะไรนะ
414
เออไม่เป็นไรงั้นตัวเดียวเล่นเอง
งูโป๊กงูโป๊กเลยไป
1682ครับ
พร้อมยัง
มาแล้วเลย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 
ไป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 
นะ
อย่าไปพี่อย่าไป ชูเพื่อนตรงกลางนะชูเพื่อนตรงกลางนะไปอย่าไปพี่จะตายแล้ว
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อน
ชูเพื่อนอีกสบรัตมึงชูเพื่อนอีกฮัลโหล
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนมาชูอีกฮัลโหลสบรัต ชูอีกดิ
กองมาชุบตรงกลางกองเนี่ย
ชุบลำอยู่ชุบลำอยู่ชุบลำอยู่
ชูอีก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 
เพื่อนอยู่นะเพื่อนอยู่นะ
ยัดไปยัดไปชูอีกชูอีกชูอีกชูเยอะชูเยอะ
เพื่อนหน่อยเสือเพื่อนหน่อยเสือเพื่อนหน่อยเสือเพื่อนหน่อย
จุบไปพี่
ชุบลำอยู่กูชุบลำอยู่กูชุบลำอยู่
ตาย
โก้ไปเล่น
กันให้กันให้
โอเคบอก
เฮ้ยทีมหน่อยทีมหน่อยทีมหน่อยตรงเนี้ย ทีมหน่อยทีมหน่อยตรงเนี้ยคนนึง
ตัวพี่แล้ว
เพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนขึ้นหน่อย
ตามยัด
ชุบยังชุบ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 นี่ยัง
แล้วชุบแล้วพี่ผมชุบแล้ว
ตายตาย
เกิดนะ
เล่นเลย
ยืนเอายืนเอายืนคุยกัน
ตายตายตาย
หยิบไม่ขึ้นนะคนนี้เนี่ย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
ใช่
ไม่ต้องแล้ว
ไปหยิบแล้วไปถุง
มันจบแล้วเขาก็เกิดโอ้
เอ้ยอยากรู้ทำไมหยิบไม่ขึ้น
แจกของ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับขอบคุณครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณครับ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 
5